อยากจะให้ลองใส่กล่อง 125X นะครับผมใส่กับเวฟ100นี่นะคุณผู้ชมนี่ เราสตาร์ทกันแบบไม่มีปลายท่อนะดูเสียงมันจะลั่นขนาดไหนนะ เสียงโคตรดังอ่ะ โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ห่างหายไปจากเวฟ100กันไปนานพอสมควรนะครับและวันนี้นะครับผมก็ถึงเวลานะครับผมที่ทุกคน ขอกันมาเยอะมากนะครับนั่นก็คือนี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดแบบว่ายี่ห้อไว้ก่อนนะ <laughs> นี่นะคุณผู้ชมก็จะเป็นแบบว่า นี่ CDI นะ CDI Unit มันก็คือกล่องไฟของ เวฟ 125X นะครับก็หลายคนนะครับผมก็ขอผมเข้ามานะครับผมว่าอยากจะให้ลองใส่ กล่อง 125X นะครับผมใส่กับเวฟ100ตัวนี้นะครับผมนี่นะอันนี้ก็สภาพแบบว่า คือตั้งแต่แบบ ไม่ได้ทางคลิปนานนะผมก็จอดเลยนะครับผมจอดนานมากๆนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมา ทำสีท่อซะก่อนนะครับก็เตรียมท่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวทำสีท่อเสร็จนะครับก็เดี๋ยวเราก็มาลองใส่กล่อง นะครับของเวฟ 125X ดูนะครับผมว่าเวฟ100ใส่กล่อง 125X เนี่ยนะครับผมรอบมันจะตัดไหมนะทุกคนนะครับผมก็ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็จะเช็ดทำความสะอาดมัน ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำสีท่อกันก่อนนะคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับผมก็จะทำท่อให้มันเสร็จก่อนนะครับแล้วก็ จะมาใส่กล่องนะครับ 125X นะโอเคก็เรามา ทำสีท่อให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ
ไปส่งไปยัง
สีที่ผมใช้พ่นนะครับก็จะเป็นสีสเปรย์ธรรมดานะเลสฟล็อกอันนี้ก็คือแบบมันเป็นท่อต้นแบบเนาะก็ใช้แบบว่าสีธรรมดาก็พอนะ
เออ เออ อยู่ไสเขามาแต่ไส งาน ฮ้อนเนาะอยู่ไสก็ได้เนาะ โอ้นี่ล่ะ แม่ได้แล้วไปบอกว่าว่าไปหาขออีกคนนี้ถามว่า เฮียนไผ
โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวรอบแรกเราก็พ่นแบบว่าเป็นสีบางๆก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาพ่นอีกรอบนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ตัวรถกันก่อนนะครับว่า ตอนนี้นะครับผมเวฟร้อยของผมก็ ใส่เป็นกล่องแต่งอยู่นะครับกล่องแต่งเนาะก็เดี๋ยวแบบว่าคือไม่รู้ว่ามันจะสตาร์ทติดไหมนะก็แบบว่าคือแบบว่า ก็นานแล้วนะ ไม่ได้สตาร์ทไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวลองสตาร์ทดูไหมลองสตาร์ทดูก่อนดีกว่าเนาะก็ยังไม่ได้ใส่ปลายนะเดี๋ยวผมเอากุญแจรถก่อนนะครับ คือคุณดูก็คือแบบว่า คือแบบกุญแจรถผมหายนะ <laughs> ผมจอดไว้นานนะครับก็ตอนแรกว่าจะแบบว่าจะสตาร์ทให้ฟังเสียงก่อนนะแต่ว่าคือตอนนี้คือกุญแจรถมันหายนะครับก็เดี๋ยวผมขอ หากุญแจรถก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวหากุญแจรถ เจอแล้วเดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงกันนะครับผมว่าตอนนี้เสียงมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับกล่องแต่งเนาะโอเคนะครับผม ไป โอเคนะผมคุณผู้ชมก็ตอนนี้ผมก็หากุญแจเวฟ100ผมเจอเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาลองสตาร์ทฟังเสียงดูนะครับว่าตอนนี้เสียงมันเป็นยังไงนะก็มันยังไม่มีปลายท่อเสียนะคุณผู้ชมผมก็จะสตาร์ทแบบนี้เลยนะ นี่ตากล้องต้องมาดูท่อฝั่งนี้นี่เราสตาร์ทกันแบบไม่มีปลายท่อนะนี่ดูเสียงมันจะลั่นขนาดไหนนะคุณผู้ชม เสียงโคตรดังอ่ะ ดูดิ โอเคนะคุณผู้ชมก็เราก็จอดกันไปนานพอสมควรนะซึ่งมันก็ ถือว่าสตาร์ทง่ายมากเลยนะก็สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับนี่นะครับผมก็ไม่ได้ act นะคุณผู้ชมนี้ <laughs> ก็เครื่องมันดีนะครับประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเราไปพ่นสี รอบ2กันเลยดีกว่านะครับแต่ว่าผมเอาสเปรย์ไว้ไหนแล้ววะเมื่อกี้ อ่ะนี่นะครับ
มันบ่แม่นมันเป็นเล็กน้อยบ่มันเข้ากัน
อันนี้มันนอนลกของแกน
มัน มีแต่ยาวๆเฮ็ดผมออกบ่ได้ว่ากูคัน
อันนี้มันยาวมันนอนลกของแกน โอ้ยมันดี
ล้างกูเด้อ มันก็จังหน น้ำ
ของหนูคือดีกว่าของเขา
มันบ่คัน
บ่แล้วมันบ่ทัน
โอเคนะครับผมคุณผู้ชมก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่แต่ว่าสีมันยังไม่ทั่วเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมก็จะพ่นให้มันทั่วๆก่อนนะ
เออ
โอเคนะคุณผู้ชมอันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยมันก็จะได้แบบประมาณนี้นะก็เดี๋ยวผมจะลองลอก แบบเทปย่นออกนะครับ นี่
อยู่เลย
มันก็แบบว่ามันจะเป็นแบบ ท่อทรงเชงนะคุณผู้ชมนี่แต่ว่าก็คือท่อผมมันจะแบบว่าเสียงไม่ดังนะเป็นทรงเชงนะว่าเสียงมันไม่ดังนะ
ใส่บาตรใส่หัวได้ขา
นี่อันนี้ก็เป็นปลายท่อนะก็เดี๋ยวเราข้อร่มก่อนดีกว่านะ นี่นะครับ นี่ โอ้สวยงามนะครับ ทุกคนก็แบบว่าคือแบบพอพ่นสีเสร็จแล้วนะ มันก็ได้ประมาณทรงนี้นะนี่นะครับ แต่ว่าคือแบบว่าอันนี้มันจะเป็นแบบรอยเชื่อมแล้วว่าสีเก่าผมไม่ได้ขัดออกหมดนะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้อยู่นะครับ จริงๆถ้าแบบว่าถ้าขัดออกเนาะมันก็จะสวยเลยนะครับ นะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองมาใส่ที่ตัวรถกันดูดีกว่านะครับ
ยังมุ่นไปหยังล่ะ
สวยขนาดไหนสวยขนาดไหน นี่นะครับ มันก็ได้อยู่นะคุณผู้ชมนะครับผม ก็เดี๋ยวฟังเสียงก่อนดีกว่านะ ใส่ปลายท่อแล้วมันจะเป็นเสียงไง นี่ เดี๋ยวลองเบิ้ลรอบขึ้นดูนะครับ โอเคนะผมก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวเราก็ จะมา ใส่กล่อง 125X กันนะครับผมก็ตอนนี้ก็คือรถแบบพร้อมที่จะเปลี่ยนกล่องแล้วนะครับ แล้วก็เช็คสภาพนะครับผมแล้วก็ทำท่อทำอะไรให้มันเบ็ดเสร็จนะครับผมก็นี่นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราก็จะมาใส่แบบกล่อง 125X นะครับก็จะเป็นรหัส KPY นะครับผมตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าถ้าเราใส่กล่อง 125X แล้วเนี่ยนะครับผมรอบมันจะตัดไหมนะครับกับเวฟ100เนาะแล้วมันจะใส่ได้ไหมนะครับผมก็ รอติดตามกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนครับผมไป